สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่าน วันนี้พามาดู dc60 ตัวแรง สายโหดบนโนนสวรรค์ครับผม วัยรุ่นอูเทือน พามาชม มื้อนี้ นาแหกครับ มีแต่เกียวครับรุ่นนี้มีแต่เกียวบ่มีซ่อม มาเบิ่งไฮไลท์ครับผม ตัวนี้คันมีขาลงไปกินจระบีเหรอครับ ขาบ่มีแล้วก็ขาน็อต2-3ตัว พามาเบิ่ง สร้างไงครับสร้างประจำตระกูล ลูกค้าก็มานำ เพิ่นว่าให้ไปเกี่ยวหน้าเพิ่นก็ไปบ่ทันได้ครับฝนตก
ตัวซักนี่ก็บ่แม่นตัวดึง
มาเบิ่งตัวชักเพิ่นโม่ใหม่ครับผม ตัวนี้ติดน็อตตัวเดียวครับผม ตัวนี้ติดน็อตตัวเดียวถ้าบ่มีน็อตตัวนี้ออกมากินจระบีแล้ว
ใจบอกแห้งมันก็
พามาเบิ่งรถสร้าง
เปียกบ้าง เปียกไปพุ่น
ทุกอย่างใช้งานได้ครับผม แบบทุลักทุเล พามาชม dc60 ตัวแรง ของวัยรุ่นอูเทือนบันห้วยสะเหลากันครับผม โหดครับคันนี่ ส้นต่อปีละ4-5เทื่อ
ต่อไหม บอกว่าแม่ตี้การส้นตอนต่อลมหยังลม
มันลงยูทูบก็ได้นะเปิดเกมก็ง่ายเลยตอนนี้มันลงเบิดหน่วยเลยจ้า เก็บซื้อน้ำลายหย่อยหยดด้วย
ผมบ่แปลกใจเลยครับว่ารถสร้างทองคำนี่เป็นหยังมันคือพังดูตัวนี้ก็ติดแค่น็อต2ตัวครับบ่ซั้นมันก็ออกมากินจระบีแล้วนี่ ถ้าบ่คาน็อตนี่ลงมากินจระบีเองเลยครับนี่ เครื่องก็ต้องหยอดน้ำข้าวต้มครับผมบ่ซั้นน็อก
มีตัวใหญ่ๆเนาะหมาอันนี้เนาะ
แล้วเราจะเอาเลย
ใช่ แดดมันก็จะจับ มันเดียวก็จับ โอ้หอยา
มาได้มาเลย
แล้วแก้วส้ม
มีอยู่หอยามันมีกระดาษ
ทุกอย่าง
มื้อนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวลุงหนวด Channel ครับผม
ไม่แตก
แต่ว่ารถพังครับผม
ลุงหนวด Channel นั่นมาเยี่ยมมาชมมะพร้าวให้ชิมฟรี
ใครอยากมาสวนบักพร้าวลุงหนวดเพิ่นให้ชิมฟรีครับช่วงนี้โปรโมชั่น
ไปหานน จิ้มแต่ละต้น <laughs> ต้นละหน่วย
คันนี้เป็น60ในตำนานครับผมแล่นเร็วที่สุดใน3โลก บ่มีไผแล่นทันคันนี้ แต่ลมครับไปกด3ชะ แต่ผมว่าบ่น่าจะดังแล้วล่ะ เบิ่งจากสภาพแล้ว
แต่โรงงานใหม่มันดังอยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันเซาดังแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไฮไลท์อีกหม่องนึงครับผม เดี๋ยวผมเห็นไฮไลท์อีกแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งไฮไลท์ เอ้ยเบิ่งกองอากาศพ่อแม่พี่น้อง
นาฬิกายังดี นาฬิกาปลุกเลยก็บ่ได้
อ๋อติโถ
ลุกอยู่ลุกมาปิดตัวเว้ย กำลังนอน <laughs> ไปจะปลุกขึ้นเลย
หมุนน็อตเปิด
บ่เพ่แปลกครับผมรุ่นนี้ อ๋อ รุ่นนี้บ่ต้องเป่าครับผมกอง เอ้ยพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งขี้ฝุ่นนี่แหละครับผม เครื่องกรองพี่น้องเอ้ย ตัวนี้คันบ่คาน็อตตัวนี้มันก็ลงไปหาหมอลมปั๊มลมเองนะนี่ผมว่าติดน็อตตัวเดียวตัวนี้ก็ติดน็อตตัวเดียว คือกันกับโซ่ตัวนั้นก็ติดน็อต2-3ตัวบ่ซั่นลงไปกินจระบีเลย มาเบิ่งระบบสตาร์ทรถเพิ่นครับผม ระบบสตาร์ทเป็นไฮไลท์เลยครับผม เราต้องดึงโช้คก่อนครับ
โอ้อยู่ฝั่งพุ่น
เปิดสวิตช์
ต่อสายไฟพุ่น
F16 ครับผม กดปุ่มนำ โอ้ยเพิ่นถอดแบต ไปหาเหตุของเพิ่นไปเรื่อยๆ เกียร์ทอกครับผม สุดยอดรถเกี่ยววัยรุ่นอูเทือนครับ
ไอ้เสียงเกี่ยวแล้วบ่ของเจ้า
หมุนปีหรอก
เกี่ยวของเจ้ามานั่นบ่
ไผมาโม่นำพังสุคน
มาไป
มันบ่ได้เป็นหยังพอสิเสื่อม ผมไปเกี่ยวกับมือคือเอา
ตัวนี้เป็นลวดเชื่อมฉุกเฉินครับผม เวลาอยู่ตรงไห้ตรงหน้าไฟฟ้าบ่มีเนาะ มันก็ใส่ลวดเชื่อมฉุกเฉินได้ โอ้ยตัวนี้ก็ไฮไลท์ครับพี่น้อง
นี่มันสิเสื่อมตัวนี้
จนเหลื่อมเบิดละ
ก็เลยจอด
ตัวนี้ก็ติดน็อต2ตัวครับบ่ซั่นก็ออกมากินจระบีได้แล้วนี่ บ่แปลกใจครับบ่แปลกใจที่มันพังดุ หรือว่ามันแห้งดีกว่าเปียกวะ
มันก็ดีคนละอย่าง
บ่
แล้วแต่ผู้มัก
มันเปียกมันก็เปื้อน
มันเปื้อน
<laughs> ซ่อมยากเนาะ
เอาอีหลีตัวละ แล้วแต่ผู้มักดิ
เจ้าของรถเพิ่นว่าคันใส่ยามซ่อมมันเปื้อนมือเพิ่นว่าครับเพิ่นก็เลยบ่ใส่จระบีให้มัน ผม
หยอดอยู่หยอดน้ำมันเอาหยอดน้ำมันดำเอา
มันก็เป็นเห
มือหนึ่งมันก็แห้ง
ตุผลที่ดีครับผม
แต่หยอดน้ำมันดำมันก็
แดดดีแฮงเว้ยมัน
มันบ่เปื้อนคือเจลบี
ตาเขาเนี่ย
เออก็น้องกูได้หอด
เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนเพิ่นเกี่ยวให้เบิ่งว่า60ตัวแรงคันนี้แล่นเร็วส่ำใด ผมเบิ่งไมล์แล้วน่าจะ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องช่างหำ DIY นำด้วยครับผม สวัสดีครับ